เอาแล้วก็กราบสวัสดีชาว Shadow Fight 2 ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรต่างๆ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่ผมหามานะครับ ก็จะมีอยู่ 4 แบบนะครับผมที่สามารถหาได้ในเกมนี้นะครับผมนะเดี๋ยว ขอดูอาวุธนิดนึงนะครับผม โอเคเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการหาเพชรนะครับผมนะหาไม่ยากนะครับผมนะ แต่มีกฎอยู่นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ต้องมีเวลานะครับในการเล่นนะครับผมนะสองเลย ต้องขยันหน่อยนะครับถ้าไม่ขยันนี่โอ้โหเพชรนี่หายากมากนะครับ เรามาดูวิธี basic basic ง่ายๆที่ทุกคนทำได้ก่อนดีกว่านะครับ การเล่นตามด่านนะครับ การหาเพชรตามด่านนะครับ การ ตีบอส ได้3เพชรแล้วก็ไปเก็บ quest อีก1เพชรนะครับนะ quest อยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็เป็น quest ที่จำกัดมากๆนะครับ แล้วก็ได้น้อยนะครับ แต่ว่าก็ได้แน่นอนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสักอันนึงนะครับเพราะผมไม่ได้รู้หมดหรอกบางก็ได้มาแบบงงๆคราวนี้ ใช้เท้าชนะนะครับผมนะ โหมดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ survival นะครับประมาณนั้น หรือไม่ก็อันนี้ใช้แค่หมัดนะครับนะเหมือนใช้แค่เท้าเลยแต่ใช้แต่หมัดนะครับ ที่ไม่ใช่ survival ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ชนะภายในไม่เวลาไม่ต่ำกว่า90 วินะครับ ไม่ใช่ survival ด้วยนะครับ แล้วก็ชนะบอสตอนกลางคืน ชนะบอสตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หาได้นะครับ แต่ว่ามีจำกัดนะครับนะ นี่ชนะด่านปลาไผ่นะครับก็คือด่าน survival นะครับ ด่านนินจาก็ได้นะด่าน survival ก็ได้นะครับ ชนะตอนเช้า ชนะตอนกลางคืนนะครับ ชนะตอนกลางคืนนี่ได้เพชร3เม็ดนะดู เนี่ยชนะชาว อะไรประมาณนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับ แล้วก็จะเก็บกันหมดแล้วนะครับนะ วิธีต่อไปเลยคือการดูโฆษณานะครับ ได้วันละ10เม็ดนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ขี้เกียจทำกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่านะครับ ทุกคนอยากรู้กันนะครับ คือเล่นเกมเพื่อเอาเพชรฟรีนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะครับนะจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทางหน้าทั้งหมดก่อน นะครับ คือ สำหรับบางเกมมันก็ยากเกินผมก็ไม่เล่นนะ เห็นปะเนี่ย1/4 1/7อะไรเนี่ย ผมก็เล่นได้แค่อันแรกพอนะครับ อันที่สองไม่ไหวจริงนะครับ มันนานเกินนะครับผมนะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าอันไหนเป็นยังไงบ้างนะครับนะ พวกนี้จะเป็นคำถามนะครับ มันจะมีคำถามด้วยนะครับ แต่ว่าคำถามนี่ได้ทีละ2 quest เอา2เพชรนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลย เอามาเก็บเศษได้นะครับคำถามเนี่ยเอามาเก็บเศษได้นะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้นะครับทำไมอันนี้ทำไมเป็นรูปกากบาทนี้ เอาหมดสิทธิ์แล้วนะครับ คือไม่ได้เพชรแล้วนะครับอย่าไปทำอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกว่า ไม่ควรทำยังไงนะโอ้ยกดผิดนะครับ คือถ้ามีกากบาทขึ้นเนี่ย ก็คือไม่ได้แล้วนะครับวิ่งในเกมอะไรเนี่ย คือเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนิดนึงถ้า มีคำว่ากากบาทอ่ะถ้ามีแบบรูปตัวไอขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ตัวไอดิตกใจเครื่องหมายตกใจนะครับ มันจะมีถามว่าคุณโหลดเกมหรือยังมันจะมีแบบว่าใช่ฉันทำแล้วกับฉันยังไม่ทำนะครับอย่าไปกดใช่ทำแล้วนะครับ มันจะไม่ได้นะครับ คุณต้องปรากฏว่าฉันยังไม่ทำนะครับถึงคุณจะโหลดมันแล้วก็ตามนะครับคุณบอกว่าฉันยังไม่ทำนะครับ แต่ว่า ก่อนจะกดใช่ฉันยังไม่ทำนะครับ พอคุณโหลดเกมมาแล้วคุณต้องเข้าเกมแล้วไปเล่นเกมนะครับอย่างน้อย 5-10 นาทีนะครับ นะครับนี่ครับอันนี้ห้ามกดนะครับกดอันนี้นะครับถ้ายังไม่โหลดนะครับหรือถ้าโหลดมาแล้วแต่ว่าเล่น 5-10 นาทียังไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันยังขึ้นลูกศรเครื่องหมายตกใจอยู่แสดงว่ายังไม่ได้นะครับนี่นะครับให้กดรับเลยนะครับ กดใช่ยังไม่ทำมาก็กดรับนะครับถ้ายังไม่โหลดนะครับ หรือโหลดมาแล้วแต่ว่าถ้าโหลดมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้นะครับ ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมาสอนทีหนึ่งนะครับนี่คือกด โหลดนะครับกดรับนะครับวิธีการโหลดนะครับกดรับนะครับนี่จะมีสอนการโหลดกดรับแล้วก็กดเข้า Google Play Store นะครับไม่ใช่แอป Maker นะครับแต่ว่าเป็น Google Play Store นะครับ นี่นะครับแล้วก็มันจะพาไปหน้าโหลดก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับผมนะแล้วก็ก่อนเล่นเกมนะครับผมแนะนำนะครับให้เข้าเกม Shadow Fight นะครับผม เข้าเกม Shadow Fight ก่อนจะโหลดเกมเสร็จนะครับ พอเข้าเกม Shadow Fight รอนะครับทำอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้นะครับเข้า Shadow Fight รอนะครับ พอเข้าแล้วนะครับ แล้วเกมโหลดเสร็จให้คุณออกจากเกม Shadow Fight ไม่ต้องปัดทิ้งนะครับออกแล้วก็ไปเล่นเกมนั้น 5-10 นาทีนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วยังมีเครื่องหมายตกใจอยู่แสดงว่า คุณเนี่ยยังไม่ได้นะครับแนะนำให้ลบเกมโหลดใหม่แล้วก็ทำนะครับนะทำโหลดใหม่นะครับทำอีกเมื่อกี้นะครับคือการ กดรับกดดาวน์โหลดจาก Google Play Store นะครับเข้าเกม Shadow Fight รอพอเกมมันโหลดเสร็จก็เข้าไปเล่น 5-10 นาทีครับถ้ายังไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ละนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบาย รายละเอียดหน่อยนะครับคือวิธีการได้ก็คือเนี่ยทำเครื่องหมายตกใจไม่มีนะครับ ก็จะเป็นการรับ quest คืออันนี้จะเป็นกดไข่1 ล้านรอบนะครับก็นะครับใช้เวลานานนะครับ เกมส่วนใหญ่นะครับไม่ยากเลยง่ายมากแต่ว่าใช้เวลานานนะครับนี่ ไปถึงด่าน30นะครับในchapter 1นะครับ ดูง่ายใช่ไหม เห็นไหมดูง่าย ง่ายเลยถ้าคุณขยันนะครับนะ นี่นะครับคำถามนี่เป็นพวกคำถามนะครับ ทีละ2 เม็ด3 เม็ด1 เม็ดนะครับนะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ quest นะครับผมนะก็ส่วนใหญ่ก็จะ2 เม็ด3 เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเกมนึงผมเล่นจบนะครับ ดูความขยันนะ ไหนว่าแล้วก็ได้เยอะด้วยนี่เกมนี่ไข่ปริศนานะครับ250ตัวนะครับ100ตัวนะครับคือไข่100ตัวนะครับถึง250ตัวนะครับก็จะได้นะครับ แต่บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับ นะก็ต้องรอนะครับ รอจนกว่ามันจะมาให้นะครับนะ ถ้าอยากไม่มาให้ก็ติดต่อ offer นะครับ ก็ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับก็ติดต่อเองนะครับ มันจะมีอยู่เลื่อนหาเอานะครับอันนี้จะเป็นการเติมนะครับ การเติมนะครับด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับก็มาตรงนี้นะภายใน1 ชั่วโมงถึง1 วันนะครับ ถ้าเกิน1 ชั่วโมงถึง1 วันนะก็แนะนำให้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำ quest ในเสร็จแล้วนะครับ ก็ กด quest นั้นลงไปนะครับ นะ แล้วก็กดติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะ ผมจะไม่กดนะ เพราะว่าผมทำไปแล้วนะ ก็กดไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ถ้าใครดวงดีหน่อยก็สุ่มเอานะครับ